สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคน รุ่นใหม่ FC ของทางช่อง สมาคม ชาแนล คลิปนี้ สมาคม ชาแนล จะนำเหรียญแปลกชนิด 1 บาท รัชกาลที่ 9 แบบพระเศียรใหญ่ นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามข้อมูล เหรียญแปลก นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับ เพื่อให้กำลังใจกับทางช่อง สมาคม ชาแนลนะครับ ก็ฝากช่อง ที่ ประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ช่องธนพัฒน์ ชาแนล นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ต้องการจะขายเหรียญ นะครับ ตามที่ทางช่อง ธนพัฒน์ ชาแนลประกาศรับซื้อ นะครับ ก็ส่งรูป ไปประเมินราคาได้ หรือโทรสอบถาม นะครับ รับรองว่า ท่านจะได้การตอบรับจากทางช่อง ธนพัฒน์ ชาแนล เป็นอย่างดีนะครับ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่คนซื้อและคนขายนะครับ ในส่วนของผมก็ไม่สามารถจะ ไปบอกราคาของการซื้อขายได้นะครับท่านก็ รับรองนะครับว่าช่องธนพัฒน์ ชาแนล รับซื้อจริงนะครับ ผม การันตีได้นะครับ เพราะว่าผมเคย ได้ส่งเหรียญไปขายหลายรอบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลก ชนิด 1 บาท ชนิด 5 บาท ชนิด 10 บาท นะครับ เหรียญพศหายากนะครับ ก็ชนิด 1 บาท ชนิด 5 บาท ชนิด 10 บาทนะครับ ก็ส่งไปขายหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามดูนะครับ ช่องธนพัฒน์ ชาแนลนะครับ แล้วก็ ถ้าท่าน สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแปลกเหรียญพศหายากนะครับ ท่านก็ สอบถามมาทาง ช่องสมาคมชาแนลก็ได้เช่นกันนะครับ ยินดี ให้ข้อมูล กับ เพื่อนๆนะครับ ทุก ข้อความทุกคำตอบทุกคำถาม นะครับที่ ถามมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูเหรียญแปลกนะครับ เหรียญแรก เป็นเหรียญปีชนิด1 บาทนะครับ ปีพศ 2552 นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ พิมพ์เคลื่อนนะครับ พิมพ์เคลื่อนอย่างไรนะครับ ด้านหน้า นะครับจะเป็น สองขอบนะครับ จะเป็นสองขอบ นะครับ ด้านหน้าจะมีขอบสอง ซ้อนขอบซ้อนนะครับ ด้านหลังจะไม่มีขอบ นะครับ ด้านหลังจะไม่มีขอบ นะครับ ด้าน นี่คือด้านพระเศียร ด้านพระบรมรูปนะครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยตำหนิของความแปลกนะครับ ตำหนิของความแปลก นะครับปีพ.ศ. 2552 นะครับ นี่คือเหรียญแปลกอีกแบบหนึ่ง นะครับ เหรียญนี้ก็ส่งไปประเมินราคา นะครับผ่านการประเมินอยู่ที่200 บาทนะครับไม่แพง นะครับมันไม่แปลก มากนะครับถ้าแปลกมากมันจะ 2-3 พัน นะครับ ก็มาชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 เหมือนกันชนิด1 บาทนะครับพระเศียรใหญ่ นะครับ ก็ความแปลกนะครับ ชัดเจนเหมือนกันนะครับเส้นดูเส้นนะครับเนี่ยเส้น ด้านหลังเลขหนึ่ง นะครับวิ่งไป ด้านหลังของ เจดีย์วัด แล้วก็ทะลุออกมานะครับ นี่คือแปลกความแปลกของเหรียญปีพ.ศ. 2556 นะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญแปลก เหรียญ รัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะครับพระเศียรใหญ่ ชนิด1 บาทนะครับเหรียญนี้ก็ ไม่มีขอบ นะครับไม่มีขอบ ไม่มีขอบนูน นะครับ ไม่มีขอบนูน ขอบถูกตัด นะครับขอบถูกตัดแบบตัดผิดพลาดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน นะครับด้านข้างขอบ นะครับ ไม่ใช่ตกเครื่องไม่ใช่หมุนนะครับไม่ใช่อยู่ในเครื่องนาน นะครับดู นะครับ ถ้าเหรียญตกเครื่องนะครับมันจะโล้น ละเอียด นะครับแล้วก็ ในตัวของเหรียญผิวเหรียญนะครับมันจะโดนความร้อน นะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปถ้ามันโดนความร้อนนะครับแต่นี่มันปกตินะครับปกติ เหรียญนี้ปกตินะครับไม่โดนความร้อน ก็แสดงว่า ไม่ใช่เหรียญตกเครื่องนะครับ เล็กกว่ากันนะครับปีพ.ศ.เดียวกันก็เล็กกว่ากัน นะครับ ปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ2556นะครับเล็กกว่ากัน น้ำหนักก็เบากว่ากัน นะครับ น้ำหนักก็เบากว่ากันนะครับเล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่องสมาคมชาแนล นะครับ ให้กำลังใจทางช่องเราไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ